ทิวท้องถิ่นทะเล มิยอมให้ใครย่ำยี เพื่อแม้จะต้องจม เพื่อปกป้องเสรี เราขอสละชีพพลี
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา คุยกันในเรื่องโศกนาฏกรรมของราชนาวีไทย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อพูดถึงโศกนาฏกรรมของราชนาวีไทยก็ย้อน กลับไปนิดหน่อย ประเทศไทยเนี่ย มันก็มีพื้นที่ติดต่อทะเลเป็นจำนวนมาก ราชนาวีไทยควรจะรุ่งเรือง กว่านี้ ถ้าเรามาเทียบกันกับกองทัพบก กองทัพเรือกองทัพอากาศ แต่ประวัติศาสตร์การเมืองทำให้ราชนาวีไทยเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือตอนครั้งล่าสุดคือกบฏแมนฮัตตัน อีกส่วนหนึ่งก็คือราชนาวีไทยเนี่ยค่อนข้างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับคณะราษฎร เราจะเห็นได้ว่าในชุดของคณะราษฎร นอกจากกองทัพบกซึ่งมีเจ้าคุณพหลจอมพลป.เป็นหลักแล้วนะรวมทั้งสี่ฐานเสือพญาทรงต่างๆเหล่านี้ก็กองทัพบกหมดแต่ว่าในช่วงของอาจารย์ปรีดีนั้นเนี่ยค่อนข้างใกล้ชิดกับ กองทัพเรือ จนกระทั่งครั้งกบฏวังหลวงด้วย นั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งเมื่อหมดอำนาจของอาจารย์ปรีดีและคณะราษฎร ก็ทำให้กองทัพเรือการได้รับการสนับสนุนจะเป็นงบประมาณหรือต่างๆเนี่ยน้อยลงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ หลังในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่มีกบฏแมนฮัตตัน มีทหารเรือ นะฮะจี้จอมพลป.แล้วก็ กองทัพอากาศก็ระดมยิง ไม่สนใจจอมพลป.จอมพลป.ก็ต้อง ไปว่ายน้ำไปแล้วก็ตามข่าวคือไปบนบานพระเจ้าตากสินเอาไว้ว่า ถ้ารอดแล้วก็ จะทำอนุสาวรีย์ให้ เรือรบหลวงศรีอยุธยาซึ่งเป็นเรือใหญ่ก็จมใน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และถ้าย้อนไปหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ต้องถือว่าเรือหลวงสุโขทัยเป็นเรือลำที่สี่ที่อับปาง ก็ สองสี่แปดสี่ ก็เรือหลวง ธนบุรีถูกกองเรือฝรั่งเศสยิงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นยุทธนาวีจริงๆ คืออับปางเพราะการสู้รบจริง นะสองสี่แปดแปดเรือหลวงสมุย ก็ถูกเรือดำน้ำของสหรัฐยิงจม ระหว่างกลับมาจากเติมน้ำมันที่สิงคโปร์ ถือว่าอยู่ในสงครามการอับปางของเรือของราชนาวีสองลำแรกในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ กับ สองพันสี่ ร้อยแปดสิบแปด ถือว่าเป็นการอับปางหรือการสูญเสียในสงคราม อันนี้อยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองทั้งสิ้น นะแปดแปดก็อันนี้ถูกเรือสหรัฐเนี่ยยิง เพราะตอนนั้นเราอยู่ฝ่ายอักษะ อยู่กับเยอรมันอยู่กับญี่ปุ่น ในสงครามโลกครั้งที่สอง นะก็ถือว่าเป็นการสูญเสียอย่างมีศักดิ์ศรีในฐานะ ราชนาวีไทย ไม่ว่าจะอยู่ฟากไหนก็ตามนะแต่ว่าพอเก้าสี่นี่ยิงเอง กองทัพอากาศยิง อันนี้ก็กลายเป็นเรื่อง ความสูญเสียที่มันไม่ควรจะสูญเสีย ก็คือ ต้องการเอาชนะ เพราะถือว่าทหารเรือเป็นกบฏ แล้วก็มา หกห้า เวลาผ่านมา จาก แปดสี่ จนกระทั่งถึง หกห้า เนี่ย ความจริงการสูญเสียของเราน้อยมาก เราแทบไม่ได้อยู่ในสงครามเลย มีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เรียกว่าเบาๆ เท่านั้น ในครั้งนี้เนี่ยในทัศนะของดิฉันเป็นการสูญเสียซึ่งเรียกว่า ไม่สมศักดิ์ศรี ไม่สมบทบาทของราชนาวี เพราะว่า เป็นการสูญเสียซึ่งไม่ควรจะเกิดดังที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วก็คือว่าดิฉันไม่รู้หรอกว่าประเทศไหนในโลกที่มีเรียกว่าเรือรบ นะถูกโจมตี โดยธรรมชาติพายุ พูดถึงเรือไททานิก อันนั้นมันก็เป็นเรือโดยสารใหญ่ที่สุดในโลกที่บอกเป็นเรือที่ไม่มีวันจม ความจริงเรือสุโขทัยก็เป็นเรือรบ เคยข้ามน้ำข้ามทะเลไปถึงออสเตรเลียเคยไปฮาวาย นะแล้วก็ไปร่วมฝึกการรบอะไรต่างๆ แม้ว่าอายุจะ สามสิบหก ปีแล้วก็ตาม แต่ว่าทางกองทัพเรือก็ยืนยันว่า ยังเป็นเรือที่มีประสิทธิภาพ นะยังใช้การได้น่าจะไปถึง ห้าสิบ ปี นะแต่ว่าปกติเขาจะปลดระวางเหมือนคนเกษียณอายุเมื่อ สี่สิบ ปี อันนี้นี่ก็เรียกว่าเป็นการสูญเสียที่ไม่ควรจะเสีย แต่นี่คือ นี่คือเรือ แต่ดิฉันกำลังเป็นกังวล สำหรับ ทหารเรือ ซึ่งในขณะนี้เนี่ย ยังอยู่ในตัวเลข ยี่สิบสาม คนที่ยังหาไม่พบ นะเพราะว่าที่เพิ่งพบโดยเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็ หนึ่งคน ยี่สิบสาม คนที่ยัง ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร เพราะนั้นนี่ไม่ใช่เป็นการอับปางของเรืออย่างเดียว แต่นั่นหมายถึงการสูญเสียชีวิตทหารเรือซึ่งมันไม่ควรจะสูญเสีย นั่นถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมของราชนาวี ซึ่ง ในอดีตก็ไม่ได้รับการสนับสนุนเท่าไหร่ แล้วมาในช่วงหลังเนี่ย ก็ดูเหมือน ถูกโจมตี จาก ประชาชน จากสังคมจากพรรคการเมืองมากในเรื่องของเรือดำน้ำพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้หลายคนก็จะคิดเลยว่า อยากได้เรือดำน้ำใช่ไหม แล้วดูสิ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ความสูญเสียทั้งเรือที่อับปางและก็ ชีวิต ของลูกเรือจำนวนมากที่ต้องสูญเสียคราวนี้โดยทางเทคนิคดิฉันก็จะไม่พูดถึงเพราะว่าเราจะไม่พูดในสิ่งที่เราไม่รู้แต่สิ่งที่เราพอจะรู้บ้าง ดิฉันขอเน้น ไปที่การสูญเสียชีวิตมันก็มีคำให้คนนินทาเป็นจำนวนมากในเรื่องที่ว่าเสื้อชูชีพ มีไม่ครบ ท่านก็อ้างว่าก็มีเจ็ดสิบสำหรับลูกเรือ แล้วท่านยังพูดอีกว่า ไม่ใช่ว่ามีเสื้อชูชีพแล้วจะรอดตายที่ตายเพราะมีเสื้อชูชีพ และที่ไม่ตายเพราะไม่มีเสื้อชูชีพก็มีพูดอย่างนี้มันก็ถูกแต่ถามว่ามีให้ครบมันดีกว่าไม่ครบใช่หรือเปล่า คือเป็นการพูดแก้ตัวที่ในทัศนะดิฉันเนี่ย ช่วยทรงเดชเกินไป ควรจะพูดอย่างเสียใจ ว่า เสียใจทำไมถึงชูชีพไม่ครบ และดิฉันอยากจะถาม ปริมาณของเสื้อชูชีพทำไมต้องมีเจ็ดสิบเท่าลูกเรือ ตามปกติเนี่ย เขาต้องมีเกินด้วย มีเกินหนึ่งเกินสำหรับลูกเรือ นะเพราะในบางกรณีเนี่ย หยิบฉวยไม่ทัน อันที่สองมันต้องเกิน สำหรับคนที่มาลงเรือดิฉันอยากจะถามว่า คนที่มาลงเรือเนี่ยเขาต้องหอบชูชีพมาด้วยเหรอ เหมือนคุณไปบ้านใครเนี่ย แล้วคุณต้องเอาจานข้าว คุณต้องเอาช้อน เพราะว่าในบ้านนั้นเนี่ยมีจานมีแก้วพอดีกับคนในบ้านเช่นนั้นเหรอ เวลาคุณไปลงเรือขนาดไปเที่ยวหรือไปไหนก็ตามแต่เนี่ยไม่มีใครเขาหอบชูชีพจากบ้านนะคะ มันไม่ใช่แมส ที่เป็นของใครของมัน ชูชีพมันก็ต้องอยู่ที่เรือ แล้วคนที่อยู่ในเรือแม้กระทั่งเป็นเรือโดยสารหรือกระทั่งไอเรืออะไรเรือกล้วยเรือแบนาน่าโบ๊ทเนี่ย ทุกคนเขาก็ต้องรู้ว่าต้องมีพอให้ทุกคนในยามฉุกเฉิน ไม่ใช่มีไปงั้นเอง นี่เข้าข่ายประมาทหรือเปล่า เรือรบนะคะ ขนาดเรือเรือข้ามฟากเรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะก็ยังถูกกวดขันเรื่องจำนวนชูชีพจะต้องเท่ากับคนเพราะนั้นคำพูดที่พูดอย่างภาคภูมิใจว่ามีชูชีพตามจำนวนแล้วแต่มีคนมาสามสิบคน อันนี้ก็เลยไม่มีชูชีพ ในทัศนะดิฉันนะอันนี้เป็นคำ กล่าวหาที่สร้างสรรค์นะคะ ก็คืออย่าทำอย่างนี้อีก เป็นคำพูดแก้ตัวที่ใช้ไม่ได้คุณมีชูชีพแม้กระทั่งเท่าจำนวนลูกเรือก็ผิดแล้วคุณต้องมีให้มากกว่าสำหรับลูกเรือ เผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อเสียหายเผื่อหยิบฉวยไม่ทัน แล้วคุณต้องมีเผื่อสำหรับคนที่ไปลงเรือเมื่อมีคนไปลงเรือปั๊บเนี่ย คุณต้องรู้ทันทีว่ามีชูชีพพอสำหรับคนอื่นหรือเปล่าอันนี้มันเป็นพื้นฐานนะดิฉันไม่ใช่ทหารเรือ แต่ว่าเมื่อคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปเรายังต้องคิดอย่างนั้นแล้วถามว่ากองทัพเรือ ไม่คิดอย่างนี้ได้ไง ไม่ได้ อย่ามาพูดภาคภูมิใจว่ามีแล้วแต่ว่าเผอิญสามสิบคนมาลงอ่ะแล้วคุณให้ลงทำไม ถ้าคุณให้ลงคุณต้องมีชูชีพให้เขาในต่างประเทศของราชนาวีอังกฤษ เขาจะมีลักษณะคาดเอว นะคะ คาดเอวที่มี ลักษณะภาพแบบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือมันต้องคาดตลอดเวลา ในเวลาที่ค่อนข้างฉุกเฉิน หรือตลอดเวลาที่อาจจะมีโอกาสความเสี่ยง เดนอยากจะถามว่าคุณไม่รู้เหรอว่า มันจะมีลมพายุ กองทัพเรือนอกจากประเด็น ปริมาณ ของชูชีพ ซึ่งไม่ถูกต้องเลย แล้วคำถามว่าคุณรู้ไหมว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ไหน สถานการณ์ที่ เขาห้ามปกติเขาจะห้ามละเรือประมงเรือสินค้าไม่ให้ออกแต่นี้ ลักษณะของชูชีพ โดยคุณภาพเนี่ยมันจะเด้ง ดึงเด้งออกมาแล้วโดยทั่วไปเขาจะมีกระป๋องแก๊สติดไว้ด้วย เพื่อให้มันพอง แล้วก็จะมีหน้ากากใสเพราะอะไรเพราะว่าพายุบ้าคลั่งเนี่ย มันไม่ใช่แค่ลอยนะมันไม่ใช่ลอยในแม่น้ำเจ้าพระยานะมียายคนหนึ่งแกลอยมาได้นานเลย ตั้งหลายวันอะ ลอยต้องรู้กี่กิโล นั่นแม่น้ำเจ้าพระยาไม่มี ไม่มีคลื่นลมพายุอันนี้นี่พายุสูงขนาดเรือจมแล้วคำถามว่า มันจะเข้าหน้าเข้าตาจนสำลักหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เพราะนั้น นี่อันนี้เขาก็มีป้องกันนี่ส่วนอีกแบบหนึ่ง ในกรณีที่ อาจจะเป็นนาวิกโยธินหรือกรณีที่คุณต้องมีแบกอาวุธมันก็จะเป็นชูชีพอีกแบบหนึ่ง นะซึ่งสามารถ กลายเป็นแบบนี้ได้ คือ ห้อยอยู่ที่คอ อันนี้พูดถึงชนิด ของชูชีพ ต้องเป็นชนิดที่ว่าสามารถกันน้ำกระแทกหน้าเข้าจมูกได้ เมื่อกี้เราพูดปริมาณไปแล้ว นี่พูดถึงคุณภาพงั้นอยากให้กลับไปดูว่า ชูชีพของคุณแบบนี้หรือเปล่า และอันนี้เขาให้แพ็คติดเอวไว้เลยตลอด เวลาจำเป็นก็ดึงออกได้เลย แล้วเท่าที่มีคนนินทาแพยางไหนคุณบอกมีหก แต่ว่าเท่าที่ทราบเนี่ยดูเหมือนจะมีแพยาง อันเดียว เอาง่ายๆว่า เดี๋ยวไม่พูดเรื่องเรือนั้นเรื่องเทคโนโลยีนะ พูดเรื่องการเตรียมพร้อม อย่างไม่ประมาทสำหรับชีวิตของ ทหารเรือเขาควรจะตายอย่างมีค่า เพื่ออย่างที่บอกเนี่ยเขา ยินดีที่จะตายเพื่อปกป้องเสรีอันนั้นเป็นเพลงที่ตั้งแต่ในยุคสงครามเย็น มีการแต่งเพลงเพลงวอลนาวีมันควรจะตายด้วยความภาคภูมิใจ แต่ว่า ตายแบบนี้เนี่ยในทัศนะของดิฉันนี่ก็ อดเสียใจแทน เขาไม่ได้โศกนาฏกรรมครั้งนี้เนี่ยมันมันได้สะท้อนให้เห็นถึงความบกพร่อง ความประมาทไม่ว่าจะเป็นความรู้เมื่อคุณเอาเรือออก คุณจะต้องเผชิญอะไร ดินฟ้าอากาศแบบไหน แล้วคุณจะเตรียมพร้อมสมมติคุณดื้อจะไปมันเป็นภารกิจสำคัญอะไรที่ต้องพากันไปที่ชุมพร ทั้งหมด และโดยเฉพาะในยามที่ดินฟ้าอากาศไม่ปกติ คุณจะรำลึกถึงเสด็จเตี่ยเนี่ยที่สัตหีบก็ได้ ถ้าคุณเชื่ออย่างนั้นเสด็จเตี่ยก็มาได้ ไม่ต้องไปถึงนู่นเลย นี่ถ้าเสด็จเตี่ยอยู่ก็คงถูกด่าไปแล้ว ท่านเป็นคนปากไวแล้วก็ด่าเก่งอะนะคงด่าไปแล้วว่า มาทำไม ก็ไหว้กูอยู่ตรงนั้นก็ได้ไม่เห็นเป็นไรจุดธูปก็ถึงแล้วเหมือนกัน ร้อยปีของกองทัพเรือกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่มัน ไม่น่าเชื่อเพราะนั้นเป็นความประมาทบกพร่อง ในทัศนะของดิฉันนะ แล้วก็ความคิดที่มันไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ การเห็นคุณค่าของชีวิต เอาความต้องการเนี่ยเหนือกว่า เป็นเรื่องสำคัญจนกระทั่งลืมคิดเรื่องอื่นๆทั้งนั้นที่เรือนี้เป็นเรือรบนะ แต่ว่าไม่ได้รบกับใครแต่ตอนนี้ตามข่าวก็ยิ่งอีกอย่างหนึ่งอีกนะก็บอกอาวุธอะไรต่างๆไม่ได้เอาใส่เอาไว้ ที่คนเป็นห่วงนะฮะว่า อาจจะมีปืนกล นะมีอาวุธปล่อยนำวิถี พื้นสู่พื้นพื้นสู่อากาศ ท่อตอร์ปิโดอะไร ท่านว่าไม่มีแต่ไม่มีเนี่ย แล้วมันจะเรียกเรือรบหรือเปล่าท่านบอกว่าอาจจะที่ออกมาก็หนึ่งจะไปช่วย อาจจะมีเรือจมแต่นี่จมเอง สองก็ไปพิธี งานพิธีเลยไม่ได้ทั้งทุกอย่าง แต่บอกว่าที่จมลงไปไม่ต้องห่วงไม่มีอาวุธจรวดไม่มีตอร์ปิโดอะไรประมาณนั้นถ้างั้นก็มันก็เป็นเรือเปล่าๆเป็นเรือเปล่าๆไม่พอแต่ว่าโศกนาฏกรรมที่บอกว่า เสื้อชูชีพไม่พอเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แล้วในทัศนะของดิฉันเนี่ย ถ้าท่านออกมาพูดอย่างแบบว่าเสื้อชูชีพมันไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ คนที่ตายก็มีเสื้อชูชีพ ถ้าประมาณว่าถ้าคนจะตายมีเสื้อชูชีพหรือไม่มีมันก็ตายพูดประมาณอย่างนั้นน่ะ แล้วก็อยากจะถามว่า ต่อให้เป็นเสื้อชูชีพห่วยๆ มันดีกว่าไม่มีไหม อันที่สองก็คือเสื้อชูชีพที่ท่านบอกว่ามันช่วยอะไรไม่ได้เนี่ย เสื้อชูชีพของท่านเป็นแบบไหนแล้วระบบ ในการรักษาความปลอดภัย นะไม่ว่าจะเป็นเรือยางไม่ว่าอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเรือยางมันมีหกลำจริงนะ ตามที่ท่านพูดนะ เรียกว่ามันก็คงจะเซฟคนได้เยอะอย่างน้อยก็ยังมีคนจำนวนหนึ่งเกาะเรือยางอยู่ได้มาตรการการช่วยเหลือดิฉันดูเวลาห้าโมงเย็น สิบเจ็ดจุดสิบหก น้ำทะเลเข้าเรือ เครื่องยนต์ดับเครื่องไฟฟ้าดับเนี่ยผ่านไปหนึ่งชั่วโมง แปลว่าในหนึ่งชั่วโมงนี้เนี่ย ทำอะไรไม่ได้กลับไปหา คำตอบทางเทคนิคตั้งแต่ยังไม่เข้าเนี่ยคือตั้งแต่ตอนเย็นหรืออะไรการคาดการณ์ ว่าจะมีน้ำเรียกว่าพายุสูงเนี่ย อาจจะมีน้ำเข้าเนี่ยมีการคาดการณ์หรือเปล่า ยิงคำถามเอาไว้ คาดการณ์สถานการณ์เอาไว้อย่างไรเพราะว่า นี่อยู่ในภาวะที่ไม่ปกติ เพราะไปเข้าหาดทรายรีก็ไม่ได้ เข้าที่ประจวบก็ไม่ได้ เมื่อเป็นเหตุการณ์ไม่ปกติมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในการเตรียมการเป็นอย่างไร หนึ่งชั่วโมงกว่าจะเครื่องไฟฟ้าดับ แล้วอีกหนึ่งชั่วโมงเรือหลวงกระบุรีถึงเพิ่งออกจากบางสะพาน ไปช่วยเรือหลวงสุโขทัย แล้วหลังจากนั้นประมาณสองทุ่มเรือหลวงสุโขทัยก็เอียงสี่สิบห้าองศา จากนั้นสองทุ่มครึ่งเรือหลวงอ่างทองจึงออกเดินทางจากสัตหีบไปช่วย แล้วประมาณ สามทุ่ม เรือหลวงกระบุรีจึงถึง ก็คือนับจากเกิดน้ำทะเลเข้าประมาณห้าโมง สามทุ่มเรือหลวงกระบุรีจึงเดินทางถึง นั่นถือว่า ช้า แล้วคำถามว่า ถ้าเรือวิ่งช้า แล้วมีเครื่องบินไหม อันนี้ก็ยิงคำถามอีกที่จับไปช่วย แต่ท่านอาจจะบอกว่า พายุอะไรต่างๆเหล่านี้เดียนก็ ไม่ทราบนะแต่ว่าเอาเป็นว่ามันช้า จากห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มเรือเอียงแปดสิบองศาก็คือสามทุ่ม แล้วห้าทุ่ม เป็นการสละเรือ ปลดแพชูชีพห้าทุ่ม แล้วห้าทุ่มยี่สิบเรือหลวงสุโขทัยเริ่มจม จากท้ายเรือ นะก็มีคนบอกว่าก็เหมือนไททานิกเชิดขึ้นแต่ว่าไททานิกถ้าเป็นในหนัง ก็มีพระเอกไปอยู่หัวเรือ แต่อันนี้ มันไม่มีพระเอก นะอันนี้มันไม่ใช่ในหนัง นะฮะอันนี้เป็นเรื่องจริงซึ่งไททานิกเรื่องจริงก็อาจจะไม่มีพระเอกไปอยู่หัวเรือ เพราะนั้นจมก็คือ ยี่สิบสามจุดสี่หก น.หลังจากนั้นการการช่วยเหลือ ลองคิดดูว่า กลางคืนกลางคืนวันที่สิบแปดจนสว่าง ช่วยคนได้ประมาณ สามสิบคน พอหลังจากนั้นวันที่สิบเก้ากลางวันซึ่งเป็นเวลาเงินเวลาทองที่ต้องระดมสรรพกำลังทั้งหมด เพราะมันเป็นเวลากลางวัน ซึ่งมันหาได้ง่ายหน่อย ก็ ยังได้ไม่หมดยังเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก ในขณะนั้นเนี่ย เย็นวันที่สิบเก้าก็น่าจะเหลือยังเหลืออยู่สามสิบ รายที่ยังหาไม่พบ เพราะฉะนั้นมาจนถึงบัดนี้เนี่ย ก็เหลือประมาณยี่สิบสามราย พูดง่ายๆว่าถ้าเจอวันที่สิบเก้าก็เจอเป็นส่วนใหญ่เกือบทั้งหมด พอมา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็พบหนึ่งรายสองราย สามรายสี่รายอะไรอย่างเนี้ยนะฮะ เนี่ยก็ไม่รู้ว่าภารกิจในการช่วยเนี่ย จะนานไปอีกสักเท่าไหร่แต่ความหวังมันจะริบหรี่เพราะว่า นี่มันอยู่ในทะเลไม่ใช่แม่น้ำมีพายุ แล้วก็น้ำเย็น และดังที่บอกว่า คุณภาพของเสื้อชูชีพ ตามที่เรียนดูแล้วเนี่ย มันไม่มีเหมือนกับภาพที่เรียนโชว์ให้ดูซึ่งมันต้องมีที่ปิดปิดบังใบหน้า จากการที่ถูกน้ำทะเลเข้าเรียนดูแล้วว่าการตะเตรียมและการช่วยเนี่ยช้าไปและมีจุดบกพร่อง เป็นจำนวนมาก เวลาเกิดโศกนาฏกรรม ผู้คนจะแบ่งเป็น สองแบบ นะแบบหนึ่งก็ไปคิดเรื่องไสยศาสตร์ ความคิด แบบไสยศาสตร์แบบคนสมัยร้อยร้อยหรือพันปีมาแล้ว ถือว่าเรื่องราวร้ายๆเนี่ยเกิดจาก ลางร้ายปีศาจร้าย ก็จะเป็นต้องสวดปัดเป่า ให้ ความ เลวร้ายหายไปต่างๆเหล่านี้เหมือนสมัยโบราณ มีโรคหาโรคอหิวาลง อ้าวก็ใช้วิธีว่าเอาพระมาสวด อันนี้ชาวบ้านทั้งหลาย ก็เห็นได้ง่ายๆมาถึงปัจจุบันเนี่ยว่าไอ้วิธีคิดแบบนี้ มันใช้ไม่ได้ แต่ถามว่ามาตอนนี้พศนี้ก็ยังมีคนคิดอย่างนี้ เวลามีโศกนาฏกรรมอะไร ก็คิดในทางไสยศาสตร์จนกระทั่งมีอาจารย์คนหนึ่ง อันนั้นไสยศาสตร์หนักไป อันนี้ในอีกกรณีหนึ่ง นะก็คือคิดว่าจะทำไสยศาสตร์ โดยอ้างว่าวิทยาศาสตร์ช่วยไม่ได้ ล่าสุดก็ นะที่รัฐบาลสั่ง ให้มีการบวช มีการสวดมนต์ อันนี้ในกรณีอาการ ประชวรขององค์ผา นะซึ่ง ก็เดียนก็ไม่ว่า นะก็ถือว่าเป็นเรื่องสิริมงคลแต่เรื่องของอาจารย์ที่ใช้วิธีทางไสยศาสตร์อันนั้นมันมากเกินไป แต่แค่นี้มันไม่ได้ ถ้าทั้งประเทศเนี่ยคิดแบบนี้หมด แทนที่จะคิดให้สอดคล้องกับความเป็นจริง แก้ปัญหาไม่ใช่ใช้วิธี ปัดรังควาน สวดมนต์อ้อนวอน นี่แหละคนมันถึงได้แบ่งเป็นสองประเภท เพราะนั้นตอนนี้ ใครคิดจะบวชจะสวดอ้อนวอน ก็ไม่เป็นไร เพราะอาจจะคิดว่าตัวเองทำอย่างอื่นไม่ได้แต่รัฐ ทำอย่างนั้นไม่ได้นะถ้ารัฐเป็นอย่างนั้นก็คือคุณจะเป็นควรจะเป็นรัฐเมื่อพันปีที่แล้ว หรือกี่ร้อยปีที่แล้วสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชหลังๆเขาก็ไม่ได้คิดอย่างนี้ละ นะเขาใช้ความจริงเขาใช้วิทยาศาสตร์มาแก้ไขดังนั้นทั้งสองกรณีเนี่ยมันทำให้แบ่งคนเป็น สองพวก นะว่าเป็นพวกจารีตล้าหลัง ก็จะเอาไสยศาสตร์เป็นด้านหลัก นะแล้วแก้ปัญหา โดยวิธีทางไสยศาสตร์และสวดอ้อนวอน แล้วก็ปัดรังควานขับไล่ นะฮะ มาปีนี้พศนี้ยังมีดิฉันก็ อยากจะเห็นว่า ประเทศไทยเนี่ยคนแบบนี้ ที่คิดแบบนี้ มันจะเหลือจำนวนเท่าไหร่ และที่เปล่งเสียงออกมาเนี่ย อายเด็กหรือเปล่า อายคนรุ่นหลังหรือเปล่า อยากให้คิดซะบ้าง นี่ก็ไม่เข้าใจบางคนก็เป็นครูบาอาจารย์ นะเพราะว่ามายุคนี้พศนี้ มันควรจะเข้าใจละ ว่า บางอย่างเราไม่รู้ แต่นั่นก็คือ เราไม่รู้เพราะว่า มันเป็นความจริงที่เรายังไปไม่ถึงแต่มันไม่ใช่เป็นสิ่งลึกลับ ที่อธิบายไม่ได้ เราอธิบายไม่ได้เพราะเราไม่รู้ แต่มันอธิบายได้ โดยความรู้ดังนั้นการแก้ปัญหาต้องแก้ด้วยความจริงกับความรู้ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ไม่ใช่ อ้อนวอนหรือแม้กระทั่งที่ นายกสั่งให้ไปประกอบพิธีทางศาสนาใดๆก็ตาม ไม่งั้นประเทศชาติไปไม่รอดค่ะ อายเยาวชนคนรุ่นหลังนะคะ